ขอโอกาสครูบาอาจารย์พระเถรานุเถระ ตลอดจนเพื่อนพระภิกษุสามเณรทุกรูป เจริญพรคณะ ญาติโยมสาธุชนทุกท่าน ที่เดินทางมาทำบุญใส่บาตร ถวายภัตตาหารณ วัดศรีรัตนธรรมาราม ก่อนจะได้ อนุโมทนากับคณะญาติโยมทุกท่าน จะได้ ให้ทุกท่านได้ร่วมอนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ ถวายภัตตาหารเช้าภัตตาหารเพลและน้ำปานะ ประจำวันอาทิตย์ที่ 5 พฤษภาคม พุทธศักราช 2567 ขออนุโมทนากับคณะเจ้าภาพ ประกอบด้วยสถาบันพลังจิตตานุภาพ สาขา 143 วัดศรีรัตนธรรมาราม ขออนุโมทนากับแพทย์หญิงแววตาหลูอารีสุวรรณ ทำบุญในวันคล้ายวันเกิด ขออนุโมทนากับคุณชื่นสุขพจน์โพสีทำบุญในวันคล้ายวันเกิด ขออนุโมทนากับคุณรวีนันท์วงชัยวัชระ วันนี้พระสงฆ์รับบิณฑบาตจำนวน 35 รูปสามเณร 9 รูป ฆราวาสญาติโยมที่มาทำบุญใส่บาตรในวันนี้ จำนวน 484 ท่าน
สาธุ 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 อนุโมทามิ
ขออนุโมทนากับ คณะเจ้าภาพ ทุกคณะ ที่มี ศรัทธา คือความเชื่อปสาทะคือความเลื่อมใส ที่เป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหารตลอดจนญาติโยมสาธุชนทุกท่านที่เดินทางมา ทำบุญใส่บาตรณวัดศรีรัตนธรรมาราม เดินทางมาจากที่ใกล้บ้างที่ไกลบ้าง คนตื่นแต่ดึกลุกแต่เช้าเตรียมอาหารอันประณีตมาถวาย หรือว่ามีความตั้งใจที่จะมาทำบุญทานการกุศล เหมือนหลวงพ่อท่าน เคยฟังเณรเทศตั้งแต่อยู่วัดป่าสว่างอารมณ์ตั้งแต่เป็นเด็ก เณรเขาบอกว่า รู้ไหมว่าที่มาที่วัดเนี่ย ก้าวแต่ละก้าวที่ก้าวออกมาจากบ้านเนี่ยเขาจะเป็นก้าวแห่งบุญ เณรพูดอย่างนั้นท่านก็จำไว้ท่านบอกว่า เวลาเณร พูดปุ๊บท่านก็จำไว้พอจำไว้ก็นึกถึงคำสอนของเณรบอกว่าทุกก้าวที่ก้าวออกมาเนี่ยเป็นก้าวของบุญ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเราไปที่วัดมาทำอะไรทำความดี ความดีคือทำทานบ้างรักษาศีลบ้างทำสมาธิภาวนาบ้าง ดังนั้นเวลาที่ก้าวมันก็ใกล้เข้าไปเรื่อยๆก้าวเข้าไปเรื่อยๆก้าวไปถึงอะไรใกล้ไปถึงความดี คือก้าวแห่งความดีก้าวแห่งบุญว่าอย่างนั้น ดังนั้นเราท่านทั้งหลายที่มาทำบุญณวัดศรีรัตนธรรมาราม แล้วก็ ไม่ว่าจะใกล้หรือไม่ว่าจะไกล เราก็ได้อานิสงส์ผลบุญความตั้งใจหรือว่าจิตใจที่เป็นกุศลโดยทั่วหน้ากัน ก็เชิญนั่งตามสบายนะโยมนะนั่งตามสบาย ประนมมือ ก็ เมื่อยบ้างก็ตามอัธยาศัย วันที่ 22 พฤษภาคมที่จะถึงนี้เขาเรียกว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา พระอาจารย์เอง หลังจากหลวงพ่อท่านมรณภาพ ก็ได้ นำพาญาติโยมหรือว่าได้มาร่วมกัน ในการสืบสาน งานที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อท่านได้สร้างไว้ทำไว้ ไม่ว่าจะเป็นอุโบสถพระมหาเจดีย์วัดศรีรัตนธรรมาราม หรือว่าหลายๆอย่างที่ท่านทำไว้อันเป็นประโยชน์แก่สังคมและพระพุทธศาสนา ก็ถือว่ารับเอาไว้ นะรับภาระธุระ เอาไว้ แล้วก็เจตนาหนึ่งที่ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จท่านตั้งใจไว้ก็คือการอัญเชิญเส้นพระเกศา แห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานที่พระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์วัดศรีรัตนธรรมาราม เพราะว่าอะไรเพราะว่า ย้อนหลังกลับไปตั้งแต่ปี 2517 ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อท่านได้ รับ ติดต่อจากพระรูปหนึ่งที่ชื่อว่าท่านสันตปาทะมหาเถระ เป็นเลขาธิการสมเด็จพระสังฆราช แห่งประเทศบังคลาเทศในสมัยนั้น บอกว่าต้องการที่จะมอบพระบรมสารีริกธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้กับประเทศไทย ท่านพระศรีลาลังกามหาเถระซึ่งเป็นสมเด็จพระสังฆราชของประเทศบังคลาเทศนะท่านมีความประสงค์ ที่จะมอบพระบรมสารีริกธาตุ ให้กับพระสงฆ์คนไทยรูปใดรูปหนึ่งก็ได้แต่บังเอิญพระวาสุมิตรที่อยู่เมืองไทยเนี่ยท่านก็คุ้นเคยหลวงพ่อและมีความศรัทธาเลื่อมใสในวัดปฏิบัติ ก็เลยมาบอกว่าอาจารย์ของผมที่ประเทศบังคลาเทศจะมอบพระบรมสารีริกธาตุให้ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อตอนนั้นยังไม่วัดธรรมมงคลก็เพิ่งสร้างยังไม่มีอะไร ก็เดินทางไปที่ประเทศบังคลาเทศแล้วเขาบอกว่าจะมอบให้องค์เดียวหมายถึงว่า พระบรมสารีริกธาตุของพระเจ้า หลวงพ่อท่านตั้งจัดสัจจะอธิษฐานเอาไว้บอกว่าถ้าเกิด ท่านมอบพระบรมสารีริกธาตุให้ถึง5องค์เนี่ยท่านจะสร้างพระมหาเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยถวาย ตอนนั้นนะ หลังจากนั้น สมเด็จพระสังฆราชแห่งประเทศบังคลาเทศท่านก็เลยประชุมกัน แล้วก็ตกลงที่จะมอบพระบรมสารีริกธาตุให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อเนี่ยถึง5องค์ ท่านบอกว่าอยากได้5องค์เพราะว่าจะได้ตรงกับพระพุทธเจ้าในภัทรกัปนี้นะพระกกุสันโธโกนาคมโนกัสสโปโคตโมพระศรีอริยเมตไตรในภัทรกัปนี้ครบ5องค์ พอมาแล้วท่านก็สร้างพระมหาเจดีย์ที่สูงที่สุดในประเทศไทยถวายตามคำมั่นสัญญาที่ให้ไว้ทุกอย่าง อัญเชิญมาเมื่อวันที่10พฤศจิกายน 2517 แล้วก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพร้อมด้วยสมเด็จพระเทพและก็สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าจุฬาภรณ์เสด็จพระราชดำเนินในการวางศิลาฤกษ์พระมหาเจดีย์ที่วัดธรรมมงคล เมื่อวันที่ 21 เมษายน 2519 หลังจากนั้นท่านก็ได้เริ่มก่อสร้างพระมหาเจดีย์ที่วัดธรรมมงคลเรื่อยมา ด้วยเหตุนี้ความสัมพันธ์ของ ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อกับสมเด็จพระสังฆราชที่ประเทศบังคลาเทศ รวมถึงพระสันตปาฐมหาเถระก็มีปฏิสัมพันธ์กันในทุกๆปีท่านก็จะไปเยี่ยม พาคณะเนี่ยไปเยี่ยม ที่ วัดโคตมวิหารเมืองจิตตะกองประเทศบังคลาเทศ จนปี 2521 ก็ได้เดินทางไปเยี่ยม พระศรีลาลังกามหาเถระหรือว่าไปนมัสการสมเด็จพระสังฆราชของประเทศบังคลาเทศที่วัดโคตมวิหารเมืองจิตตะกอง พอไปถึงก็สนทนาพูดคุยปราศัยกันตามปกติ แล้วท่านก็พาไปที่สามัคคีพุทธสมาคม ซึ่งอยู่ใจกลางเมืองจิตตะกองซึ่งสามัคคีพุทธสมาคมนี้ก็เป็นสถานที่สำคัญ ที่สุดในเมืองก็ว่าได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่า มีสถานที่สักการะเป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เกี่ยวกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลวงพ่อท่านก็ไปฉันเพลที่นั่น เขาก็พาไปกราบนมัสการ ท่านก็เอาลงมาให้ดูก็ถามท่านว่านี่คืออะไร ท่านบอกว่านี่คือเส้นพระเกศาให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะที่ ประดิษฐานอยู่ที่สามัคคีพุทธสมาคมเมืองจิตตะกองประเทศบังคลาเทศ ท่านบอกว่าแล้วพระเกศานี่มาได้ยังไงก็ถามพระที่ท่านที่ดูแลท่านอายุ80กว่า ท่านบอกว่าพระพุทธศาสนา ต้นกำเนิดก็อยู่แถบนั้นแล้วก็รักษา อันนี้มาเนี่ยรุ่นต่อรุ่นมาจนถึงรุ่นท่านที่ท่านดูแลรักษาพระเกศาธาตุนี้ไว้ ตั้งแต่สมัยครั้งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ปรินิพพานมีการเก็บรักษาพระเกศาธาตุอันนี้เรื่อยมาเป็นรุ่นต่อรุ่น ซึ่งท่านบอกว่าพระเกศาธาตุนี้เนี่ยมีทั้งหมดเดิมทีมี4ชุดนะ เดิมทีมี4ชุดแต่ว่าเมื่อปี 2497 ได้อัญเชิญไปที่ประเทศศรีลังกาเนื่องจากรัฐบาลประเทศศรีลังกาเนี่ยได้มาขอเพื่อที่จะอัญเชิญไปประดิษฐานไว้ที่ประเทศศรีลังกา ภายหลังต่อมาเมื่อปี 2505 ประเทศญี่ปุ่น ก็ได้ มาขออัญเชิญ นะเส้นพระเกศาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ไปประดิษฐานไว้ที่ประเทศญี่ปุ่นซึ่งรัฐบาลประเทศญี่ปุ่นก็ได้ทำพิธีใหญ่โตแล้วก็ได้ไปสร้างเจดีย์ที่ภูเขาประดิษฐานเส้นพระเกศามีการฉลองกันใหญ่โตจุดดวงประทีปบูชาตลอดวันตลอดคืนอันนี้หมายถึงว่าพระที่ดูแลเนี่ยท่านเล่าให้ฟังว่า ชุดที่สองเนี่ยอัญเชิญไปประเทศญี่ปุ่น แต่เหลือที่ประดิษฐานอยู่ข้างบนนี้2ชุดว่าอย่างนั้นเหลืออยู่2ชุด ก็ตั้งใจว่าประเทศไทยเราเนี่ยเป็นประเทศแห่งพระพุทธศาสนาถ้าเกิด เราได้เส้นพระเกศาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐาน ให้คนไทยได้สักการะบูชาบ้างก็จะเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแล้วก็เป็นสิ่งที่ดีที่สุดก็ได้เดินทางกลับมาที่ประเทศไทยในครั้งนั้นก็ได้ติดต่อไปที่สมเด็จพระสังฆราช ติดต่อไปที่คณะผู้ดูแล ท่านก็ แจ้งกลับมาทำหนังสือแจ้งกลับมาว่ายินดีที่จะมอบเส้นพระเกศาแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่เหลือไว้2ชุดเนี่ย ท่านมอบให้กับประเทศไทยชุดหนึ่งท่านก็เจอเหลือไว้ชุดหนึ่งให้กับพยานวิริยาจารย์ซึ่งตอนนั้นหลวงพ่อท่านเป็นสมณศักดิ์ที่พระราชาคณะชั้นสามัญ ท่านก็ได้เดินทางไปที่ประเทศ บังคลาเทศเมื่อวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2522 ก็เดินทางไป พอไปถึง พอไปคุยกันไปคุยกันมาท่านบอกว่าตอนแรก เขาก็จะให้พอไปถึงแล้ว พระที่ดูแลก็ไม่อยากให้ว่าอย่างนั้น ไม่อยากให้เพราะว่าอะไรเขาถามว่าเอาไปประดิษฐานที่ไหนประดิษฐานที่วัดธรรมมงคล เขาบอกว่าเขาได้ยินมาว่าวัดธรรมมงคลเป็นวัดธรรมดา เป็นวัดไม่มีชื่อเสียงแล้วพระที่มารับก็คือพระญาณวิริยาจารย์เนี่ยก็เป็นพระธรรมดาหมายถึงว่า ไม่ได้มีชื่อเสียงอะไรถ้าเกิดเอาพระเกศาธาตุชุดนี้ไปประดิษฐานที่นั่นจะสมควรหรือ เขาถามท่านเจ้าพระคุณสมเด็จถามหลวงพ่ออย่างนั้น เพราะว่าตอนนั้น วัดธรรมมงคลก็ยังไม่เจริญนะเหมือนรวมถึงเขาก็มองว่าหลวงพ่อก็เป็นพระธรรมดาถ้าเกิดเอาไปที่ประเทศไทยไปประดิษฐานที่วัดธรรมมงคลเนี่ยจะสมควร หรือไม่ว่าอย่างนั้น ก็คุยกันไปคุยกันมาเขาก็ประชุมกันใหม่ นะประชุมกันใหม่ ทีนี้ก็รัฐบาลของประเทศบังคลาเทศก็ มีความตั้งใจที่จะมอบอยู่แล้วก็ทำหนังสืออนุญาตมอบให้ นะแล้วก็ทำพิธีรับมอบนะพระ เกศาธาตุของพระพุทธเจ้าในเมื่อวันที่1มีนาคม 2522 ที่ประเทศบังคลาเทศ แล้วก็สมเด็จพระสังฆราช เอกอัครราชทูตรวมถึงพระเถระผู้ใหญ่ก็ได้อัญเชิญมายังประเทศไทย เมื่อวันที่ 10 มีนาคม 2522 ซึ่งตอนนั้นก็ทำพิธีกันใหญ่โตแล้วก็ไปต้อนรับที่สนามบินดอนเมือง โดยมีท่านนายกรัฐมนตรี พลเอกเกียงศักดิ์ ได้ ไปต้อนรับ หลวงพ่อท่านบอกว่าพิธีในขณะนั้นเนี่ยพระ600รูป นะที่มาต้อนรับแล้วก็พระสงฆ์ที่เป็นฝ่ายวิปัสสนาธุระสายหลวงปู่มั่นมาเจริญชัยมงคลคาถา รวมถึงประชาชนที่เดินทางไปรับเส้นพระเกศาธาตุที่สนามบินดอนเมืองเนี่ยร่วมหมื่นคนท่านว่าอย่างนั้น ขบวน แห่จากสนามบินดอนเมืองไปที่วัดธรรมมงคลยาว7 กิโล นะอัญเชิญเส้นพระเกศาให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หลังจากนั้นก็นำขึ้นประดิษฐานที่พระวิริยมงคลมหาเจดีย์ศรีรัตนโกสินทร์หรือพระมหาเจดีย์ สูง 94 เมตร 78 เซนติเมตรที่วัดธรรมมงคลตั้งแต่ปี 2522 จนมาถึงปัจจุบันปี 2567 ท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อท่าน เคยดำริไว้เมื่อปี 2563 ว่าท่านอยากจะแบ่ง เส้นพระเกศาธาตุชุดนี้ นะให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ามาประดิษฐานที่พระ เกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์วัดศรีรัตนธรรมาราม อาตมาเองเมื่อได้ยินได้ฟังได้ เห็นถึงความตั้งใจเจตนารมณ์ในท่านเจ้าพระคุณสมเด็จหลวงพ่อ ก็เลยทำหนังสือไปที่เจ้าวาดวัดธรรมมงคล นะองค์ปัจจุบันท่านก็ ตอบกลับมาบอกว่ายินดีที่จะมอบ เรียกว่าแบ่งเส้นพระเกศาธาตุแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าอันนี้ นะให้กับวัดศรีรัตนธรรมารามซึ่งก็จะประกอบพิธี อัญเชิญแบ่งเส้นพระเกศาธาตุในวันที่ 22 พฤษภาคม 2567 นี้ซึ่งก็เป็นวันวิสาขบูชาถ้าเกิดพูด ตามทั่วไปวันวิสาขบูชาก็เป็นวันแห่งพระพุทธ ทำไมต้องเรียกว่าวันแห่งพระพุทธเพราะว่าเป็นวันที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงประสูติตรัสรู้และก็ปรินิพพาน เราจะทำพิธีในวันนั้น ซึ่งกว่า 40 กว่าปี เกือบกว่า 40 ปีนะที่หลวงพ่อท่าน นำประดิษฐานที่วัดธรรมมงคลแล้วก็ยังไม่ได้อัญเชิญออกไปไหนแต่วันที่ 22 นี้เนี่ยเราจะอัญเชิญมาที่วัดศรีรัตนธรรมารามเพื่อประดิษฐานไว้ที่พระเกศแก้วให้ญาติโยมได้สักการะบูชากราบไหว้ เป็นที่ระลึกเป็นที่บูชาเป็นที่เคารพสักการะในการประพฤติปฏิบัติ ถึงแม้ว่าพระเกศาธาตุหรือพระบรมสารีริกธาตุนี้เป็นวัตถุแต่ว่าวัตถุนี้ก็เป็นเครื่องหนึ่งที่ทำให้เราระลึกถึงซึ่งพระพุทธองค์ระลึกถึงคุณแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ระลึกถึงคำสอนแนวทางการปฏิบัติที่พระองค์ทรงตรัสไว้ ระลึกถึงความดีแนวทางที่เราจะปฏิบัติเพื่อถึงความดีอันสูงสุดที่พระองค์ทรงพาพวกเราปฏิบัตินั้น ดังนั้นก็เป็นส่วนสำคัญท่านจึงบอกว่าเจดีย์ก็มี4อย่างธาตุเจดีย์ บริโภคเจดีย์ธรรมะเจดีย์อุเทสกะเจดีย์ก็มีทั้ง4อย่าง นะเป็นที่ให้คนได้สักการะกราบไหว้บูชานะเจดีย์หนึ่งก็เรียกว่าธาตุเจดีย์คือพระเกศแก้วจุฬามณีมหาเจดีย์เป็นที่ประดิษฐาน พระบรมสารีริกธาตุเส้นพระเกศาธาตุพระพุทธเจ้าให้คนได้กราบไหว้สักการะบูชาก็เป็นส่วนหนึ่งที่สิ่งที่ควรเคารพกราบไหว้ นะดังนั้นที่เล่ามาทั้งหมดทั้งมวลนะไม่มีอะไรมากก็อยากจะบอกโยมว่า วันที่22ก็ลงตารางไว้ <laughs> ลงตารางไว้แล้วก็มาร่วม นะในพิธี อันสำคัญนี้พระอาจารย์เคยถามหลวงพ่อนะว่าอันนี้ก็เป็นความเชื่อของแต่ละคนนะว่า ถ้าอยากรู้ว่า อันไหนเป็นของจริงหรือของไม่จริง หรือว่า พระบรมสารีริกธาตุท่านเคยตอบบอกว่าถ้าเกิดอยากรู้ อันนั้นต้องมีประวัติความเป็นมาที่น่าเชื่อถือได้ หมายถึงว่าอันนี้เป็นขั้นแรกนะ เราไม่ไปมองว่ามีญาณมีทัศนะอะไรที่สามารถมองได้แต่ว่ามีประวัติความเป็นมาว่า อยู่ที่ไหนใครเก็บรักษาไว้ เรามีการสืบต่อสืบทอดสืบเนื่องกันมาอันเนี้ยก็เป็น ส่วนหนึ่งที่สามารถที่จะเชื่อถือได้ งั้นก็อนุโมทนากับคณะญาติโยมนะสาธุชน คณะเจ้าภาพทุกท่านหรือตลอดจนญาติโยมสาธุชนที่ได้เดินทางมาทำบุญใส่บาตรณวัดศรีรัตนธรรมาราม ขอให้ บุญกุศลความดีที่เราได้ประพฤติปฏิบัติด้วยความตั้งใจด้วยความศรัทธาเลื่อมใส จงอำนวย เสริมส่งให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญในจตุรพิธพรมีอายุวรรณะสุขะพละเจริญในธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ
สาธุ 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 อนุโมทามิ
เชิญทุก